สวัสดีค่ะ คลิปนี้แก้วจะมาบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับนักปฏิบัตินักฮีลเลอร์ ผู้ที่มีภารกิจที่จะต้องไปแฝงการยกระดับในหมู่ของกลุ่มต่างๆนะคะ เหมือนอาทิเช่นถ้าเกิดว่าท่านจะต้องลงไปเล่นกับกลุ่มอโคจรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ วิธีของทริคเล็กๆน้อยๆเลยนะคะ ก็คือไม่ควรพูดในสิ่งที่เขาเห็นแตกต่างจากตัวเรา อาทิเช่นสมมติแก้วลงไปเล่นในที่อโคจรนะคะ แก้วก็จะไม่พูดในสิ่งที่มันดูห่างไกลจากตัวแก้ว หมายถึงว่าแก้วก็จะไม่บอกว่าแก้วเนี่ยจริงๆแล้วทำงานอะไร หรือว่าเป็นแบบไหน มีความคิดยังไงนะคะ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยค่ะ ระบบมนุษย์ ระบบแมทริกซ์นะคะ จะมีระบบป้องกันอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ก็คือเป็นระบบป้องกันว่ากลัวในการโกหกค่ะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย มันมีความเอ๊ะ หรือว่าเขาพูดเรื่องอะไรที่มันดูไกลจากตัวเขาจังเลย มันจะมีระบบป้องกันอย่างหนึ่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ยตีตัวออกห่างจากคนนั้นค่ะ มันก็เลยจะทำให้ภารกิจของท่านเนี่ยไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการที่ท่านต้องไปแฝงไปยกระดับเนี่ย ท่านก็ต้องอยู่หรือพูดคุยในเรื่องเดียวกันกับสิ่งที่เขาเป็น อย่างนั้นเขาเรียกว่าแฝงค่ะ นี่แหละค่ะถึงจะแฝงที่มันถูกต้อง ถูกไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ความเงียบค่ะ ความเงียบเนี่ยค่ะทำให้คุณเนี่ยสำเร็จได้ง่ายที่สุด หลายๆท่านหรือที่เป็นนักธุรกิจนะคะ หรืออาจจะทำธุรกิจเนี่ย อาจจะคิดว่าความสำเร็จเนี่ยต้องเป็น extrovert อย่างเดียว ต้องเป็นคนที่เข้าสังคมอย่างเดียว จริงๆไม่ใช่นะคะ คนที่เป็น introvert เนี่ยก็ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าความเงียบเนี่ย ความที่เราไม่พูดอะไรมากเนี่ยค่ะ มันทำให้เราได้มีความคิด ทำให้เราได้ใช้ความคิดตลอดเวลา และก็ทำให้เราเนี่ยเจอเหตุการณ์ เจอขุมทรัพย์ เจอผู้คนที่เข้ามาที่เขาสำเร็จเหมือนกันได้ง่ายกว่านะคะ และอีกอย่างนะคะ คนที่เป็น introvert จะเป็นคนที่ปล่อยให้คนอื่นเนี่ยทำอะไรได้ตามใจโดยที่ไม่จู้จี้จุกจิก นั่นแหละค่ะ มันคือความ โฟลว์ เมื่อไหร่ที่ท่านปล่อยให้คนรอบข้างเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเอง มันจะเกิดผลสำเร็จได้มากกว่า จะเกิดการควบคุมคนพวกนั้นได้ง่ายกว่าค่ะ ง่ายกว่าคนที่เป็น extrovert หรือว่าง่ายกว่าคนที่ชอบจุกจิก ชอบสั่งการนะคะ เมื่อไหร่ที่ใครชอบสั่งการเนี่ย คนรอบข้างก็จะไม่ค่อยชอบหรอกค่ะ เพราะว่ามันทำให้ไม่เกิดความ โฟลว์ ความสำเร็จโดยรวมก็ไม่เกิดขึ้นค่ะ แต่คนที่เป็น introvert นะคะ สามารถทำให้คนรอบข้างเนี่ยประสบความสำเร็จได้ และทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่าเดิมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เงียบ ไม่ค่อยพูด แล้วลงไปทำภารกิจ โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรค่ะ เงียบแล้วก็แฝงไปแบบนั้น แฝงไปไม่ต้องเล่าความจริงให้เขาฟัง ไม่ต้องพูดว่าเราเป็นคนยังไง มันอย่างกับแก้วแก้วลงมาเล่น แก้วก็ไม่ได้บอกว่าความจริงตัวจริงๆของแก้วเป็นแบบไหน เพราะว่าเขาไม่ได้เห็นในสิ่งนั้น มนุษย์เนี่ยเมื่อไม่ได้เห็นในสิ่งนั้นในตัวของใครคนนั้น แล้วถ้าเกิดเขาพูดออกมาเนี่ย ระบบป้องกันมันจะเซ็นเซอร์ออกมาได้เลยว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคนคนนั้นโกหกค่ะ เมื่อมันเกิดการเซ็นเซอร์ มันจะทำให้มนุษย์เนี่ยตีตัวออกห่าง ไม่ว่าจะเป็นการรวมธุรกิจหรือว่าทำอะไรก็ตาม มันก็จะทำให้สำเร็จยากค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทริคเล็กๆน้อยๆที่แก้วจะมีให้ทุกท่านนะคะ ก็คือการเงียบค่ะ ไม่ใช่ว่าเจอใครก็พูดไปหมด แบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้ภารกิจเนี่ย ลดน้อยลง และจะทำให้คนเนี่ยตีตัวออกห่างท่าน ทำให้ภารกิจของท่านเนี่ยสำเร็จยากขึ้นค่ะ แก้วหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับทุกท่าน และก็นำไปปรับเปลี่ยนใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อไหร่ที่ท่านไปลงเล่นในภารกิจใดๆเนี่ย ขอให้ท่านกลมกลืนกับสิ่งสิ่งนั้น ปิดกั้นความเป็นตัวเอง ถ้าเขามองไม่เห็น นะคะ อย่าพูดในสิ่งที่ คนอื่นไม่เห็นในตัวเราค่ะ และมันจะทำให้ท่านเนี่ยสำเร็จในภารกิจ ได้ง่ายยิ่งขึ้น และก็ทำให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้นได้ด้วยนะคะ วันนี้แก้วไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ